สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ห้าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดออกเวลาเช้าสองโมงเศษสี่โมงครึ่งขึ้นเรือเหลืองชายยุคนเจ็บ เจอชายบริพัตรจับขึ้นเรือมาทำฉู่ฉี่ถึงปีกผักกูดที่ประทับร้อนไม่ได้หยุดเพราะกับข้าวยังไม่แล้ว ระยะสั้นจึงเลยไปจนถึงเกาะทำรงซึ่งจัดไว้เป็นที่แรมก็เพียงเที่ยง เห็นควรจะย่นทางได้หยุดกินข้าวแล้วออกเรือต่อมา หยุดที่พักร้อนบ้านขี้เหล็กถึงบ่ายสี่โมงครึ่งพอฝนตก ที่พักอาศัยไม่ได้ต้องมุงหลังคาเลยอุดกันอยู่ในเรือเลี้ยงขนมกันอีกครั้งหนึ่งจนกระบวนเรือใหญ่มาถึงเวลาย่ำค่ำครึ่งทายถูกว่าพระยาอมรินทร์คงกลัวพายุแต่ที่จริงเรือหลวงไม่ได้ถูกพายุเลยด้วยบังตลิ่ง เรือมอเตอร์ที่มาถึงก่อนบอกว่าพลับพลาจะพังเสียให้ได้ทางที่มาวันนี้ตั้งแต่พลับพลาวังนางร้างมาฝั่งตะวันตกมีบ้านเรือนมากมีเรือจอดมากมีหีบเสียงเล่นด้วยเพราะเป็นท่าสินค้ามาแต่ดอน ต่อขึ้นมาก็มีเรือนรายราย แต่ฝั่งตะวันออกเป็นป่าจนถึงบ้านโคนซึ่งเดากันว่าจะเป็นเมืองเทพนครแต่ไม่มีหลักฐานอันใด ค่ะเมืองเทพนครนั้นเป็นเมืองเก่าที่บ้านโคนมีอยู่ห่างตลิ่งเข้าไปกว่าสิบเส้น ค้นพบภายหลังเสด็จคราวนั้นเห็นว่าจะตรงกับเมืองคนทีที่เรียกในจารึกครั้งสุโขทัย บ้านเรือนดีมีวัดใหญ่เสาหงมากเกินปกติอยู่ฝั่งตะวันออกมาจนถึงบ้านท่าขี้เหล็กอยู่ฝั่งตะวันตกพลับพลาตั้งฝั่งตะวันออกเมื่อคืนนี้ฝนตกเกือบตลอดรุ่งวันนี้ก็โปรยปลายเล็กๆน้อยๆไม่มีเวลาแดดน้อยจนต้องกินข้าวที่พลับพลาประทับร้อนตั้งแต่บ่ายสี่โมงเศษฝนก็ตกมาจนเวลานี้สองทุ่มเกือบครึ่งที่จะตลอดรุ่งที่พักอยู่ข้างจะกันดารเหตุด้วยเอาร้อนเป็นแรม วันที่ยี่สิบสองเมื่อคืนนี้ฝนตกพร่ำเพรื่อไปยังรุ่งแรกนอนไม่รู้สึกว่าจะเย็น ต่อหลับไปตื่นขึ้นจึงรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งตัวท้องก็แข็งขลุกขลักอยู่เป็นนานจนเอาสักหลาดขึงอุดหมดจึงนอนหลับตื่นสองโมงครึ่งออกเรือจนสามโมงมาจากท่าขี้เหล็กเลี้ยวเดียวก็ถึงวังพระธาตุอยู่ฝั่งตะวันตกมีบ้านเรือนรายตลอดขึ้นมาแต่อยู่ฟากตะวันตกฟากตะวันออกเป็นป่าตั้งแต่พ้นคลองขลุงขึ้นมามีต้นสักชุมแต่เป็นไม้เล็กๆซึ่งเป็นเวลาหวงห้าม เดินเรือวันนี้รู้สึกไปในกลางป่าสูงได้ยินเสียงนกร้องต่างๆอย่างชมดงเพรียกมาตลอดทางตำบลที่เรียกชื่อคลองเช่นคลองขลุงหรือแม่อะไรต่ออะไรใช่ว่าเราจะแลเห็นในเวลานี้ปากคลองแห้งอยู่ในหาด ได้พยายามจะไปดูคลองขลุงก็เข้าไม่ถึงด้วยหาดกว้างคลองขลุงนี้เป็นปลายน้ำอันหนึ่ง วันนี้แลเห็นเขาประทัดซึ่งปันแดนยืนเป็นแถวที่วังพระธาตุนี้เป็นชื่อของชาวเรือตั้งวังไม่ได้แปลว่าบ้านแปลว่าห้วงน้ำพระธาตุนั้นก็คือพระธาตุซึ่งตั้งอยู่ตรงวังนั้นจอดเรือที่ที่พักร้อนเหนือวังพระธาตุนิดหนึ่งพระธาตุนี้มีฐานแท่นซ้อนสามชั้นแล้วถึงชั้นคูหาบนเป็นรูปกลมซึ่งกรมหลวงนริศเรียกว่าทนาน ถัดขึ้นไปจึงถึงบัลลังก์ปล้องไฉนเจ็ดปล้องปลีแล้วปักฉัตรไม่ผิดกันกับพระเจดีย์เมืองฝางที่เห็น ซึ่งแก้เป็นพระเจดีย์มอญเสียเขาว่าสุโขทัยสวรรคโลกเป็นรูปนี้ทั้งนั้นเป็นรูปพระเจดีย์ของแผ่นดินฝ่ายเหนือเห็นจะไม่แปลกกันมากองค์พระเจดีย์ชำรุดพังลงมาเสียซีกหนึ่ง มีรากระเบียงรอบวิหารสี่ทิศวิหารใหญ่ที่บูชาอยู่ทิศใต้พระอุโบสถซึ่งมีสีมาเป็นสำคัญอยู่ทิศตะวันออกเยื้องไม่ตรงกลางเขาปลูกโรงหลังคามุงกระเบื้องในที่ใกล้พระเจดีย์ด้านตะวันออกมีพระพุทธรูปทั้งนั่งทั้งยืนหลายองค์พระพุทธรูปหน้าตาดีแปลกกว่าที่เคยเห็นเป็นช่างได้ทำได้ถ่ายรูปที่เหล่านี้ไว้ เวลานี้มีพระซึ่งขึ้นมาแต่เมืองนนท์เป็นคนเคยรู้จักมาแต่ก่อนขึ้นมาจำพรรษาอยู่ที่นี้ คิดจะปฏิสังขรณ์ปลูกกุฏิอยู่เยื้องหน้าพระธาตุ ห่างจากศาลามุงกระเบื้องเดิมซึ่งอยู่ข้างริมน้ำใต้ลงไป ค่ะคุณผู้ฟังคะที่วัดวังพระธาตุนี้มีพระสงฆ์คิดจะไปอยู่หลายคราวตั้งอยู่ได้ไม่ช้าทนความไข้ไม่ไหวก็ต้องเลิกไป เดินจากวังพระธาตุไปตามลำน้ำข้างเหนือทางยี่สิบหกเส้น ซึ่งคูด้านใต้ของเมืองไตรตรึง คูนั้นใหญ่กว้างราวสิบห้าวา ลึกลงเสมอพื้นหาดแต่น้ำแห้ง ยื่นเข้าไปจนถึงเชิงเทิน หลังเมืองไปมีถนนข้ามเข้าเมืองอยู่กลางย่านด้านใต้ แต่ด้านเหนือไม่มีถนน มีแต่ลำคูมาบรรจบด้านใต้กำหนดเชิงเทินยาวตามลำแม่น้ำสี่สิบเส้น ยื่นเข้าไปทางตะวันตก ตะวันออกสามสิบเจ็ดเส้น เห็นเป็นเมืองใหญ่โตอยู่ พื้นแผ่นดินเป็นแรงไปทั่วทั้งนั้น ในท้องคูก็เป็นแรงเข้าไปในเมืองหน่อยหนึ่ง ก็พบโคก เห็นจะเป็นวิหารเจดีย์พังตั้งอยู่เบื้องหลัง ถัดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งเรียกว่าเจดีย์เจ็ดยอด จะเป็นด้วยผู้ที่มาตรวจตราค้นพบสามารถจะถางเข้าไปได้แต่เจ็ดยอด แต่ที่จริงคราวนี้เขาได้ถางดีกว่าที่ได้ถางมาแต่ก่อน จึงได้ไปพบว่ากว่าเจ็ดคือพระเจดีย์ใหญ่ขนาดพระมหาธาตุริมน้ำอยู่กลาง มีพระเจดีย์สามด้าน วิหารด้านเหนือวางเลอะเลอะทำนองนี้ ตามลักษณะแผนผัง นอกนั้นพระเจดีย์รายล้อมสามด้านสิบสี่องค์ ที่เขาค้นถากถางเข้ามาให้ดูได้เพียงนี้ นอกนั้นยังเป็นป่าทึบอยู่มาก ไม่ใช่รกอย่างกรุงเก่า เป็นป่าสูง ไม้ใหญ่ ข้างล่างโปร่ง ทั้งในเมือง นอกเมือง เหตุด้วยทิ้งร้างเป็นป่ามาช้านานกว่ากันมาก ข้อซึ่งจะโจทย์สงสัยว่าเป็นเมืองไตรตรึงแน่แล้วหรือ เพราะมีข้อที่พากันสงสัยว่า เจ้าแผ่นดินลงมาแต่เชียงราย เวลานั้นเมืองกำแพงเพชรก็มีเจ้า เหตุไฉนจะข้ามลงไปสร้างเมืองไตรตรึงขึ้น ในที่ใกล้ห่างกันเพียงสี่ร้อยเส้น ความที่เดาว่าเมืองกำแพงเพชรมีเจ้าอยู่ในเวลานั้น น่าจะเดาจากบัญชีเมืองประเทศราช ครั้งแผ่นดินพระเจ้าอู่ทองในท้องเรื่องที่ว่าเจ้าเชียงรายยกลงมาไม่ได้กล่าวว่าตีเมืองกำแพงเพชรไปตั้งเมืองแปด เป็นเมืองไตรตรึงทีเดียวจึงเกิดสงสัยที่จริงคงจะได้เมืองกำแพงเพชรแล้ว แต่หากจะย้ายไปสร้างเมืองใหม่ให้เป็นเกียรติยศหรือด้วยความขัดข้องประการใดเมืองกำแพงเพชรที่อยู่ฝั่งตะวันออกคงจะเกี่ยวดองหรืออยู่ในอำนาจเมืองสวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกจึงตั้งฝั่งทางที่เป็นแผ่นดินเดียวกัน ถ้าพวกเชียงรายจรมาจะไปตั้งฝั่งตะวันตกก็จะได้ เพราะถูกต้องความในจดหมายว่าข้ามแม่น้ำโพไปตั้งฝั่งตะวันตกเมืองกำแพงเพชรเห็นจะเป็นเมืองไตรตรึงแน่กลับเวลาเที่ยงลงเรือเหลืองมาถึงพลับพลาประทับร้อน ไม่แวะด้วยจะช่อวันให้ได้อีกหนึ่งวันระยะเขากะสิบวันเป็นอันช่อได้สองวันคงแปดวันฝนตกเป็นคราวๆมาแวะกินข้าวที่บ้านไร่เป็นบ้านนายเทียนอำแดงแจ่ม ท่วงทีบ้านเรือนสบาย พื้นบ้านเตียนหมดจดมีไม้ดอกไม้ผลหลายอย่างผิดกันกับบ้านในแถบนี้ เจ้าของบ้านก็ไม่ออกมาทักทายตามอย่างที่เคยแวะมาออกจะหลบหลบ ครั้งเมื่อไปสั่งสนทนาจวนตัวเข้าและหายกลัวด้วยเห็นเป็นคนแปลกหน้าถ้าจะไม่มีอันตรายจึงได้ขยายว่าเป็นชาวเมืองนนท์ขึ้นมาอยู่ได้สิบปีหน้าตาแยบคายชอบกล เป็นคนฉลาดรู้อะไรอะไรมากและลงหนังสือขอมทั่วทั้งตัว จึงลงเนื้อเห็นกันว่าที่จะเป็นผู้ร้ายคนโตหลบขึ้นมาอยู่ในที่นี้ออกจากบ้านไร่มาถูกฝนอีกมากถึงกำแพงเพชรจอดหน้าเมืองเก่าเกือบทุ่มหนึ่งที่นี่เขาทำพลับพลาขึ้นไปบนฝั่ง แอบปรำจอดเรืออีกหลังหนึ่ง วันนี้ได้ตั้งตะอ้นเป็นเจ้าหมื่นเสมอใจ วันที่ยี่สิบสามแต่เช้าฝนตกประปรายอยู่เสมอ สามโมงต้องไปทั้งฝนถ่ายรูปทั้งฝนไปตามถนนบนฝั่งน้ำชั้นบน ขึ้นไปข้างเหนือผ่านวัดเล็กๆทำด้วยแรงและที่ว่าการซึ่งยังทำไม่แล้วเลี้ยวเข้าประตูน้ำอ้อยทิศตะวันตกหน้าประตูนี้เป็นทางลึกลงไปจากฝั่งจนถึงท้องคูแล้วจึงขึ้นเมือง เมืองตั้งอยู่ในที่ดอนน้ำไม่ท่วม เรียบไปตามทางริมกำแพงซึ่งเขาว่าได้ตัดแล้วรอบเมืองนี้ไม่ได้ทำเป็นเหลี่ยมโอนไปตามรูปแม่น้ำประมาณว่าด้านเหนือด้านใต้ห้าสิบเส้นด้านสกัดทิศใต้สิบสองเส้นสกัดทางเหนือหกเส้นรูปสอบ ใช้พูนดินเป็นเชิงเทิน คิดทั้งท้องคูข้างนอกสูงมากกำแพงก่อด้วยแรงใบเสมาเป็นรูปเสมาหยักแต่ใหญ่คออ้วนเหลืออยู่น้อยตามประตูหน้าจะเป็นป้อมทุกแห่งแต่ที่ได้เห็นสามประตูคือประตูน้ำอ้อยประตูบานโนนประตูดั้นประตูหลังยังคงมีป้อมก่อด้วยแรง ปรากฏป้อมนั้นเป็นลับแลอยู่ปากคูข้างนอก ตรวจว่าจะชักเข้ามาติดกำแพงอย่างเมืองนครศรีธรรมราชหรืออินเดียก็ไม่มีร่องรอยแต่เป็นเมืองอย่างมั่นคง ดีกว่านครศรีธรรมราชและนครราชสีมาที่สำคัญคงอยู่ฝ่ายเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งวัดใหญ่ ที่ตกลงกันเรียกว่าวัดพระแก้วอยู่ข้างเหนือวังอยู่ใต้ใกล้กัน วัดนั้นมีกำแพงแรงทั้งท่อนตั้งมีทับหลังสูงสักสองศอกเศษ ไม่ใช่สร้างคราวเดียวไปเข้าทางช่องกลางๆย่านของวัดสิ่งที่ก่อสร้างภายในเป็นแรงเป็นพื้นเห็นจะซ่อมแซมด้วยอิฐภายหลังหย่อมต้นเป็นฐานทักษิณอันเดียวยาว จะเป็นพระเจดีย์เหลี่ยมหรือพระปรางอยู่ท้ายกลางเป็นมณฑปตอนข้างหน้าเป็นวิหารใหญ่ลักษณะเดียวกันกับวัดพระศรีสรรเพชญกรุงเก่า เห็นจะเอาอย่างไปจากนี้เหมือนกันกับหมู่พุทธปรางในวงเล็บกรุงเทพมหานคร เอาอย่างไปจากวัดพระศรีสรรเพชญต่อมามีระยะกันถึงวิหารใหญ่พระเจดีย์กลมลอมฟางอยู่หลังวิหารอีกหน่อยหนึ่งหย่อมนี้เห็นจะเป็นชั้นลังกาแต่พระเจดีย์นั้นทำงามมากชั้นล่างเป็นซุ้มคูหารอบมีสิงห์ยืนในคูหาถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นคูหาไว้พระพุทธรูปขนาดเดียวกับพระโบโรบุโดซึ่งเชิญมาไว้ในวัดพระแก้วแต่คะเนยังไม่ได้ว่าจะเป็นท่าต่างๆหรือไม่ถัดขึ้นไปจึงถึงองค์พระเจดีย์คว่ำบัวหงายที่รับปากระฆัง บัวหลังเบี้ยสลับกลีบกันงามเข้าทีมากบัลลังก์มีซุ้มยื่นออกมาสี่ทิศไว้พระสีปางไม่เห็นมีเสารับยอด ซึ่งกรมหลวงนฤทธิ์สงสัยว่าจะเป็นทวยถัดขึ้นไปเป็นปล้องไฉนแต่ยอดด้วนประมาณว่าจะสูงราวสิบห้าวาต่อนนั้นไปเป็นวิหารโถงมีกำแพงแก้วกำแพงก่อด้วยแรงแต่ปั้นปูนเป็นรูปรามเกียรติ์ทำให้เห็นได้ชัดว่าเครื่องแต่งตัวอย่างโบราณนั้นไม่ได้นุ่งผ้าแน่แล้วสวมกางเกงสองชั้นชั้นหนึ่งยาวหุ้มแข้งชั้นนอกเขินเพียงเข่าแล้วคาดผ้าปล่อยชายยาวลงมาทั้งสองชาย จึงสวมเสื้ออย่างน้อยซึ่งมีชายเสื้อทับผ้าคาดแล้วสวมเสื้อแขนสั้นทับอีกชั้นหนึ่งในระหว่างชายเสื้อกับเสื้อแขนสั้นคาดเข็มขัดแต่หมวกจะเป็นอย่างไรพิจารณายังไม่เห็นชัดเพราะชำรุดมากเวลาไม่พอ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ห้าในช่วงเวลาสารคดีใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ